เปิดคลิปลัคนาราศีมีน สองห้าหกเก้า คำทำนายพิศวงที่วงการหมอดูต้องหยุดฟัง สวัสดีผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีอันสูงส่ง ผู้ที่มีจิตวิญญาณเก่าแก่ เคยสร้างบุญใหญ่ในอดีตชาติ และผู้ที่จักรวาลกำลังเลือกให้รับโชคก้อนใหญ่ในวาระนี้ หากท่านกำลังฟังคลิปนี้อยู่ ขอให้รู้ไว้ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะในขณะนี้ คลื่นจักรวาลกำลังส่งพลังแห่ง ความมั่งคั่ง โชคลาภ ดวงดี เงินก้อน ปาฏิหาริย์ไหลเข้ามาหาท่านโดยตรง ขอให้ท่านหยุดฟังทุกสิ่งรอบตัว และฟังคำทำนายนี้ให้จบ เพราะถ้าท่านฟังไม่จบ ท่านอาจพลาดวาระทองที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งในชีวิต บุญเก่าของชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีน ท่านคือผู้ที่มีบุญเก่าหนุนแรงมาก บุญจากการช่วยเหลือผู้อื่น บุญจากการอุทิศตน บุญจากการให้โดยไม่หวังผล บุญจากการเคยเป็นผู้เสียสละในอดีตชาติ หลายคนในราศีนี้ เคยเป็นนักบวช เคยเป็นผู้ทรงศีล เคยเป็นหมอยา เคยเป็นผู้รักษาผู้คน หรือเคยเป็นผู้ที่อุทิศชีวิตเพื่อผู้อื่น เพราะฉะนั้น ดวงของท่านไม่ใช่ดวงธรรมดา แต่เป็นดวงที่เมื่อถึงเวลา จักรวาลจะคืนกำไรให้แบบทบต้น ที่ผ่านมาท่านอาจเจอความเหนื่อย ความผิดหวัง ความล่าช้า ความไม่ยุติธรรม แต่ทั้งหมดนั้นคือการสะสมพลังเพื่อการเปลี่ยนดวงครั้งใหญ่ Warning สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนต้องระวัง ในช่วงที่ดวงกำลังจะพุ่งแรง มีสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังอย่างมากคือ X การพูดลบกับตัวเอง การดูถูกดวงตัวเอง การให้ผู้อื่นกดพลังเรา การเชื่อคำคนที่มีเจตนาไม่ดี ขอให้ท่านจำไว้ คำพูดคือพลัง ความคิดคือคลื่น ถ้าท่านคิดลบ ดวงจะช้าลง ถ้าท่านคิดดี ดวงจะเร่งสปีดทันที ตั้งแต่วินาทีนี้ ผมขอตัดพลังลบออกจากชีวิตท่าน ขอให้คำพูดไม่ดี คำสาป คำอิจฉา สะท้อนกลับไปยังผู้ทรงทั้งหมด ดวงดาวประจำตัวกำลังโยกย้าย ขณะนี้ ดาวพฤหัส ดาวแห่งโชคและความสำเร็จกำลังส่งกระแสตรงถึงลัคนาราศีมีน ดาวเสาร์ที่เคยกดดันกำลังคลายอิทธิพล เปิดทางให้ดาวการเงิน ดาวโชคลาภเคลื่อนตัวเข้ามาแทนที่ นี่คือจังหวะที่เรียกว่า ดวงฟ้าเปิด เงินฟ้าหล่น โชคที่มาแบบไม่คาดคิด หลายคนในราศีนี้จะได้โชคจากสิ่งที่ไม่เคยคิด จากตัวเลขที่ไม่ตั้งใจ จากความบังเอิญที่ไม่บังเอิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองชาวราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแรง เจ้ากรรมนายเวรเริ่มคลาย เทวดาประจำตัวเริ่มขยับ หลายคนช่วงนี้จะฝันแปลก เห็นตัวแรก เห็นคนเสียชีวิต เห็นวัด เห็นน้ำ เห็นแสง ทั้งหมดนั้นคือสัญญาณ ขอให้ท่านตั้งจิตให้สงบ และอธิษฐานขอในสิ่งที่ปรารถนา โดยเฉพาะเรื่อง เงิน โชคลาภ การถูกหวย ความก้าวหน้า คำทำนายพิศวงเรื่องโชคลาภ คำทำนายนี้ถูกพูดตรงกันจากหมอดูดังหลายสำนัก ทั้งสายโหราศาสตร์ สายญาณ สายพลังจิต มีนจำนวนมากจะมีเกณฑ์ถูกหวยแบบไม่คาดคิด ถูกจากเลขที่ไม่ตั้งใจซื้อ ถูกจากเลขที่มีคนให้ ถูกจากเลขในฝัน ถูกแบบซื้อเล่นๆแต่ได้เงินก้อน เน้นย้ำ ไม่ใช่แค่ถูกรางวัลเล็ก แต่มีเกณฑ์รางวัลใหญ่ บางคนถึงขั้นแตะ รางวัลที่หนึ่ง หรือเงินก้อนที่เปลี่ยนชีวิต วงการหมอดูต้องตะลึง เพราะดวงมีนรอบนี้แรงเกินคาด พุ่งแบบไม่หยุด เหมือนดวงถูกปลดล็อก การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ การเงิน เงินเข้าหลายทาง ได้เงินก้อน ได้เงินฟลุก หนี้สินเริ่มคลี่คลาย การงาน ผู้ใหญ่เห็นค่า ได้โอกาสใหม่ ได้เลื่อนขั้น หรือมีงานเสริมที่ทำเงินดี ความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนบุญสัมพันธ์ คนมีคู่ความเข้าใจกลับมา ความสัมพันธ์ดีขึ้นอย่างชัดเจน สุขภาพ โรคที่เป็นมานานมีแนวโน้มดีขึ้น ใจสงบขึ้น นอนหลับดีขึ้น คำสะกดจิตเปิดดวง อ่านช้าๆ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันคือผู้มีดวงโชค ฉันคือผู้ที่เงินรัก ฉันคือผู้ที่จักรวาลเลือก ฉันเปิดรับความมั่งคั่ง ฉันเปิดรับโชคลาภ ฉันเปิดรับปาฏิหาริย์ ปิดท้ายเปิดบุญ ถ้าท่านรู้สึกว่าคำทำนายนี้ตรง ถ้าท่านรู้สึกว่าใจสั่น ขนลุก น้ำตาซึม นั่นแปลว่าพลังได้เชื่อมกันแล้ว ขอให้ท่านกดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเปิดบุญเปิดดวง กด Super Thanks เพื่อเป็นพลังหนุนดวงให้แรงขึ้น และพิมพ์คำว่า สาธุลงในคอมเมนต์ เพื่อให้คำทำนายนี้เป็นจริงโดยเร็ววัน
ถึงชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน คำทำนายต่อจากนี้ไม่ใช่คำปลอบใจ ไม่ใช่คำพูดเพื่อความสบายใจ และไม่ใช่คำทำนายที่ใครจะได้ฟังกันง่ายๆ เพราะดวงแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยในหนึ่งชีวิต และยิ่งไม่ค่อยเกิดกับคนหมู่มาก แต่จะเกิดกับผู้ที่บุญถึง วาสนาพร้อม และชะตาฟ้าถูกเปิดเท่านั้น ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือจุดเปลี่ยนใหญ่ของชาวลัคนาราศีมีน เป็นการเปลี่ยนดวงที่โหราจารย์รุ่นเก่าเรียกว่า ดวงพลิกจากเคราะห์เป็นวาสนา จากน้ำตาเป็นทรัพย์ จากความเงียบเป็นชื่อเสียง และเป็นการเปลี่ยนในลักษณะที่แม้แต่คนที่เรียนโหราศาสตร์มาทั้งชีวิต ยังต้องหยุดดูดวงนี้ซ้ำหลายรอบ เพราะมันไม่ใช่ดวงธรรมดา แต่เป็นดวงที่มีแรงส่งจากหลายชั้น หลายภพ และหลายชาติรวมกัน ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ชาวลัคนาราศีมีนจำนวนมาก เหมือนคนที่เกิดมาช้า ดวงมาช้า เหนื่อยก่อนคนอื่น ลำบากก่อนคนอื่น ทำดีแต่ไม่ค่อยได้ดีทันที ถูกเข้าใจผิด ถูกเอาเปรียบ ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ทั้งที่เป็นคนมีน้ำใจ มีความสามารถ และมีจิตใจสูงกว่าค่าเฉลี่ย นั่นไม่ใช่เพราะดวงไม่ดี แต่เป็นเพราะดวงของชาวลัคนาราศีมีน ถูกออกแบบมาให้รอเวลา และเมื่อถึงเวลา ดวงจะไม่ค่อยๆดีขึ้น แต่จะดีแบบก้าวกระโดด ดีแบบคนรอบตัวตามไม่ทัน ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวใหญ่หลายดวงที่เกี่ยวข้องกับชะตาของลัคนาราศีมีน เริ่มขยับพร้อมกัน ดาวพฤหัสที่หมายถึงโภคทรัพย์ ความขยายตัว และโอกาสใหญ่ ทำมุมกับดวงชะตาในลักษณะที่เรียกว่าให้คุณเต็มกำลัง ขณะเดียวกัน ดาวเสาร์ซึ่งเคยกด เคยหน่วง เคยทำให้ชีวิตรู้สึกหนักมาตลอดหลายปี เริ่มคลายอิทธิพลออกไปอย่างเห็นได้ชัด นี่คือสัญญาณของการปลดล็อกกรรมเก่า และเปิดพื้นที่ให้บุญเก่าที่สะสมมานานได้ทำงานอย่างเต็มรูปแบบ ดวงแบบนี้หมอดูสายโหรจะบอกตรงกันว่า เป็นดวงที่ถ้าผ่านช่วงก่อนหน้าได้ จะไม่มีอะไรหยุดได้อีกแล้ว เพราะแรงดวงไม่ได้มาจากแค่ดวงดาว แต่มีแรงหนุนจากภพอดีต ภพปัจจุบัน และเจตนาบุญที่เจ้าชะตาเคยทำไว้โดยไม่รู้ตัว หลายคนในลัคนานี้มีดวงวิญญาณเก่า เคยสร้างบุญกับวัด ศาสนา ครูบาอาจารย์ คนยากคนจน หรือเคยช่วยชีวิตคนอื่นไว้ในชาติใดชาติหนึ่ง บุญนั้นไม่ได้หายไปไหน แต่ถูกเก็บไว้ และจะถูกคืนในช่วงที่เจ้าชะตาพร้อมจะรับมันจริงๆ สิ่งที่น่าพิศวงคือ ดวงมีนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีลักษณะของเหตุบังเอิญที่ไม่บังเอิญ เรื่องดีๆจะมาในรูปแบบที่เจ้าชะตาไม่คาดคิด ไม่ได้วางแผนไว้ และไม่ได้เตรียมใจไว้ก่อน บางคนจะได้เงินจากช่องทางที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เงิน บางคนจะมีคนยื่นโอกาสให้แบบไม่ต้องวิ่งหา บางคนจะได้ข่าวดีในวันที่เกือบตัดใจ บางคนจะมีจังหวะชีวิตเปลี่ยนเพียงเพราะการตัดสินใจเล็กๆ แต่ผลลัพธ์กลับใหญ่เกินคาด ในทางโภคทรัพย์ ดวงนี้จัดว่าแรงมาก เป็นดวงที่เงินจะไม่มาแบบหยดๆ แต่จะมาเป็นก้อน เป็นช่วง เป็นระลอก และที่สำคัญคือมาแบบไม่ซ้ำรูปแบบเดิม ใครที่เคยติดขัดเรื่องเงินจะเริ่มเห็นทางออก ใครที่หมุนเงินหนักจะเริ่มหายใจโล่ง ใครที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีทรัพย์ จะเริ่มมีของมีค่า มีเงินเก็บ และมีความมั่นคงที่จับต้องได้ ดวงนี้ยังสอดคล้องกับคำทำนายของหมอดูชื่อดังหลายสายที่พูดตรงกันว่า ลัคนาราศีมีนในช่วงเปลี่ยนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าสู่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นหนึ่งในไม่กี่ลัคนาที่มีเกณฑ์ดวงฟ้าเปิดรับทรัพย์อย่างชัดเจน และมีโอกาสได้โชคลาภแบบเหนือความคาดหมาย บางคนจะได้จากตัวเลข บางคนได้จากการเสี่ยงแบบไม่จริงจัง บางคนได้จากของที่มีคนให้ หรือจากเหตุการณ์ที่เหมือนเรื่องเล็ก แต่ผลลัพธ์กลับเปลี่ยนฐานะ ในมุมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำดวง ชาวลัคนาราศีมีน เป็นลัคนาที่มีสิ่งคุ้มครองแรงโดยกำเนิด เพียงแต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เจ้าชะตาอาจรู้สึกเหมือนท่านเงียบ เหมือนไม่ได้ช่วย แต่แท้จริงแล้วเป็นการถอยเพื่อรอจังหวะใหญ่ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป หลายคนจะรู้สึกได้ถึงสัญญาณแปลกๆ ฝันชัด ฝันซ้ำ เห็นแสง เห็นน้ำ เห็นวัด เห็นคนแปลกหน้าในฝัน หรือได้ยินชื่อใครบางคนโดยไม่มีเหตุผล สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการเตือนว่าดวงกำลังขยับ ด้านการงาน ดวงนี้จะเปลี่ยนจากความอึดอัดเป็นความก้าวหน้า จากการทำแล้วไม่ถูกเห็นค่า เป็นการทำแล้วมีคนสนับสนุน บางคนจะเปลี่ยนงานแล้วชีวิตดีขึ้นอย่างชัดเจน บางคนจะได้ตำแหน่งใหม่ บางคนจะได้เริ่มต้นสิ่งที่เป็นของตัวเอง และสิ่งนั้นจะเติบโตเร็วกว่าที่คิด ดวงนี้ไม่เหมาะกับการลังเล เพราะโอกาสจะมาเร็ว และถ้าเจ้าชะตากล้ารับ ดวงจะส่งต่อทันที ในด้านความรัก ดวงมีนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะชัดเจนขึ้น ความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่จะค่อยๆ หลุดไปโดยไม่ต้องฝืน ความสัมพันธ์ที่ใช่จะนิ่ง มั่นคง และมีอนาคต คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน เป็นความสัมพันธ์ที่คุยแล้วสบายใจ และหนุนดวงกันจริงๆ ไม่ใช่ความรักที่ดึงพลังออกไป ด้านสุขภาพ ดวงนี้จะดีขึ้นตามจิตใจ ถ้าใจสงบ ร่างกายจะฟื้นเร็ว โรคที่เป็นมานานจะเริ่มมีทางรักษาที่ถูกจุด และหลายคนจะเริ่มหันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นโดยธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำทำนายเพื่อให้หวังลมๆแล้งๆ แต่เป็นคำอ่านดวงจากภาพรวมของชะตาที่ชัดมาก และขอย้ำอีกครั้งว่า ดวงแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย และจะไม่เปิดอยู่นานหลายปี หากเจ้าชะตาใช้ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ให้ถูกทาง ตั้งจิตดี คิดดี ทำดี และไม่ดูถูกดวงตัวเอง ดวงจะพุ่งต่อเนื่องจนคนรอบข้างเริ่มพูดถึง นี่คือคำทำนายของผม และถ้าท่านกำลังอ่านมาถึงบรรทัดนี้ นั่นแปลว่า ดวงของท่านรับสัญญาณได้แล้ว ขอให้ท่านจำคำนี้ไว้ ดวงมีนปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่ดวงที่จะกลับไปลำบากแบบเดิมอีก และนี่คือจุดเริ่มต้นของการพลิกชะตาครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปีอย่างแท้จริง
เคล็ดลับการเสริมดวงของคนที่เกิดในราศีมีน ไม่ใช่เรื่องของพิธีซับซ้อน ไม่ใช่เรื่องของของขลังราคาแพง และไม่ใช่เรื่องของการฝืนชะตา แต่เป็นเรื่องของการปลุกพลังที่มีอยู่แล้วในดวงให้ตื่นขึ้นมาอย่างถูกจังหวะ เพราะชาวราศีมีนเป็นราศีที่มีบุญเก่าแรง มีเทวดาประจำตัวชัด และมีสายใยเชื่อมกับพลังจักรวาลมากกว่าราศีส่วนใหญ่ เพียงแต่ที่ผ่านมาหลายคนใช้ชีวิตโดยไม่รู้ว่าตัวเองถือกุญแจดวงดีอยู่ในมือ คนราศีมีนโดยพื้นดวงเป็นคนที่เกิดมาพร้อมความเมตตา ความอ่อนโยน และจิตใจที่รับรู้พลังรอบตัวได้ไว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลายคนในราศีนี้จะรู้สึกเหนื่อยง่าย ใจล้า หรือรับอารมณ์คนอื่นมามากเกินไป แต่ในอีกด้านหนึ่ง นี่เองคือเหตุผลว่าทำไมบุญเก่าและเทวดาถึงคุ้มครองราศีมีนแรง เพราะดวงแบบนี้ในอดีตชาติมักเป็นดวงที่เคยช่วยเหลือผู้อื่น เคยเสียสละ เคยให้โดยไม่หวังผล เคยเป็นผู้เยียวยาทั้งกายและใจของคนอื่นมาแล้ว การเสริมดวงของชาวราศีมีนจึงต้องเริ่มจากการทำให้บุญเก่ากลับมาทำงาน ไม่ใช่การเร่งโชคแบบฉาบฉวย สิ่งแรกที่สำคัญมากคือ การทำบุญกับคนที่ยากไร้ คนด้อยโอกาส คนป่วย คนพิการ คนที่ไม่มีเสียงในสังคม เพราะนี่คือสายบุญตรงของราศีมีน ทำแล้วบุญขึ้นไว ทำแล้วดวงตอบสนองเร็ว โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะ ขอเพียงเจตนาบริสุทธิ์ ทำด้วยใจสงบ ไม่ถ่ายรูป ไม่อวด ไม่หวังผลทันที บุญจะไหลกลับมาในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึง หลายคนสังเกตไหมว่า หลังจากช่วยใครบางคนแบบไม่คิดอะไรเลย ชีวิตจะโล่งขึ้น มีทางออก มีข่าวดี หรือมีคนเข้ามาช่วยโดยบังเอิญ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นนกลไกของบุญเก่าที่ถูกกระตุ้นขึ้นมาอีกครั้ง ในทางดาวดวง ราศีมีนมีดาวพฤหัสเป็นหนึ่งในดาวที่ส่งอิทธิพลกับชะตาอย่างแรง ดาวดวงนี้คือดาวแห่งครู ความรู้ ความเมตตา และโภคทรัพย์ที่ได้มาอย่างถูกต้อง เมื่อดาวพฤหัสเดินดี ชีวิตมีนจะเปิดแบบเห็นชัด โดยเฉพาะด้านเงิน โอกาส และความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ การเสริมดวงให้ดาวพฤหัสทำงานแรงขึ้น คือการรักษาศีล การพูดดี คิดดี ไม่เอาเปรียบใคร และไม่ดูถูกคุณค่าของตัวเอง เพราะดาวดวงนี้จะไม่ช่วยคนที่คิดลบกับตัวเองซ้ำๆ อีกหนึ่งดาวสำคัญของราศีมีน คือดาวเนปจูน ซึ่งเป็นดาวแห่งจิตใต้สำนึก ความฝัน และพลังเร้นลับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมชาวราศีมีนจึงฝันแม่น รู้สึกไว และมีเซนส์แรง
การเสริมดวงด้านนี้คือการอยู่กับความสงบ การนั่งสมาธิ การอยู่กับตัวเอง และการใช้จินตนาการในทางสร้างสรรค์ ยิ่งคุณนิ่ง ดวงยิ่งเปิด ยิ่งใจสงบ สัญญาณจากจักรวาลจะยิ่งชัด หนึ่งในเคล็ดลับสำคัญที่ชาวราศีมีนควรทำทุกคืนก่อนนอน คือการนั่งสมาธิแบบง่ายๆ ไม่ต้องท่องคาถา ไม่ต้องนั่งนาน แค่นั่งเงียบๆ หลับตา หายใจลึกๆ แล้วนึกถึงแต่สิ่งดีๆ นึกถึงภาพชีวิตที่คุณอยากได้ อยากมี อยากเป็น ไม่ต้องคิดว่าจะได้หรือไม่ได้ แค่นึกด้วยความรู้สึกขอบคุณ เหมือนมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ ทำแบบนี้ทุกวัน จิตใต้สำนึกจะเริ่มเปลี่ยน คลื่นพลังจะเริ่มเปลี่ยน และจักรวาลจะค่อยๆ ส่งสิ่งนั้นเข้ามาให้คุณในรูปแบบที่เหมาะสมที่สุด ด้านการค้าขายและการทำมาหากิน ราศีมีนเป็นราศีที่เหมาะกับงานที่ใช้ใจ ใช้ความเข้าใจ ใช้การบริการ ใช้ความจริงใจ ยิ่งค้าขายด้วยความซื่อสัตย์ ยิ่งไม่เอาเปรียบลูกค้า ยิ่งคิดถึงประโยชน์ของคนอื่นก่อนกำไร ดวงการเงินจะไหลลื่นแบบไม่ติดขัด ร้านค้า ธุรกิจ หรืออาชีพใดก็ตามถ้ามีการแบ่งปัน มีการช่วยเหลือสังคมเล็กๆ น้อยๆ ดวงเงินจะหมุนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สำหรับเลขนำโชคของราศีมีน เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับพลังของน้ำ จิต และการไหล เลขเด่นที่มักให้ผลดีคือ สอง หก เจ็ด และ เก้า เลขเหล่านี้เมื่อปรากฏในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเลขบ้าน เลขรถ เลขบัญชี หรือเลขเสี่ยงโชค มักให้พลังบวกกับชาวราศีมีน โดยเฉพาะเลขที่มาแบบบังเอิญ เช่น เลขจากความฝัน เลขที่เห็นซ้ำๆ เลขที่คนอื่นพูดโดยไม่ได้ตั้งใจ เลขเหล่านี้มักไม่ใช่เรื่องบังเอิญสำหรับราศีนี้ ด้านการเสี่ยงโชค ราศีมีนไม่เหมาะกับการเล่นหนัก ไม่เหมาะกับความโลภ แต่เหมาะกับการเสี่ยงแบบมีจังหวะ เสี่ยงด้วยใจสบาย เสี่ยงแบบไม่กดดันตัวเอง ยิ่งคิดว่าได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โชคยิ่งเข้ามาเร็ว เพราะดวงมีนแพ้พลังความเครียด แต่ชนะพลังความวางใจ อีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญคือการพูดกับตัวเองให้ดี โดยเฉพาะก่อนนอนและหลังตื่นนอน คำพูดเหล่านี้เหมือนการตั้งโปรแกรมชีวิต ชาวราศีมีนควรหลีกเลี่ยงการบ่น การตัดพ้อ การพูดว่าตัวเองไม่มีดวง หรือดวงไม่ดี เพราะคำพูดเหล่านี้จะกดพลังดาวทันที แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นคำพูดเรียบง่าย เช่น วันนี้ฉันโชคดี วันนี้เงินไหลเข้าหาฉัน วันนี้ฉันได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำพูดเหล่านี้จะค่อยๆ เปลี่ยนคลื่นชีวิตโดยไม่รู้ตัว สุดท้ายนี้ การเสริมดวงของราศีมีนไม่ได้อยู่ที่การทำอะไรยาก แต่อยู่ที่การทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆด้วยใจที่ถูกต้อง ทำบุญกับคนที่ลำบากกว่าด้วยความจริงใจ นั่งสมาธิก่อนนอนทุกวัน นึกถึงสิ่งดีๆ พูดดีกับตัวเอง ใช้ชีวิตด้วยความเมตตา และเชื่อในพลังของดวงตัวเอง
ถ้าคุณทำได้แค่สิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ ดวงจะค่อยๆ เปลี่ยน โชคจะค่อยๆ ไหล เงินจะเริ่มมา โอกาสจะเริ่มเปิด และวันหนึ่งคุณจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่คือผลของบุญเก่าและดวงแท้ของชาวราศีมีนที่ถึงเวลาได้ทำงานอย่างเต็มที่แล้ว
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบนสวรรค์และผืนแผ่นดิน เทวดาประจำตัว เจ้ากรรมนายเวรที่เคยผูกพันกันมาในอดีตชาติ จงรับรู้ถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ของคำอวยพรนี้ และขอส่งพลังแห่งความเมตตา ความโชคดี และความมั่งคั่งไปถึงชาวราศีมีนทุกท่าน ผู้ที่กำลังฟัง กำลังอ่าน และกำลังเปิดใจรับคำอวยพรนี้อยู่ในขณะนี้ ขอสวัสดีชาวราศีมีน ผู้ที่มีดวงจิตอ่อนโยน มีหัวใจเปี่ยมด้วยเมตตา และเป็นผู้ที่สะสมบุญกุศลมาอย่างยาวนาน แม้ในบางช่วงชีวิตจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ หรือรู้สึกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีในทันที แต่ขอให้ท่านจงเชื่อมั่นว่า ทุกความดีที่ท่านเคยทำไว้ไม่ได้สูญหายไปไหน บุญเหล่านั้นกำลังรวมพลัง และกำลังจะกลับมาตอบแทนท่านอย่างงดงาม ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้ดวงชะตาของชาวราศีมีนเปิดรับแสงแห่งความสำเร็จ เปิดรับโชคลาภ เปิดรับเงินทอง เปิดรับโอกาส และเปิดรับปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ขอให้สิ่งที่เคยติดขัดคลี่คลาย สิ่งที่เคยหนักกลายเป็นเบา สิ่งที่เคยมืดมนกลับสว่างไสว และสิ่งที่เคยรอคอยมานานเริ่มปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรม ขออวยพรให้ชาวราศีมีนมีดวงแห่งความร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย มีใช้ไม่ขาดมือ มีเก็บไม่ขาดบัญชี และมีทรัพย์สินเพิ่มพูนขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขอให้รายรับมากกว่ารายจ่าย ขอให้เงินที่เข้ามาเป็นเงินที่บริสุทธิ์ เงินที่สร้างความสุข และเงินที่ต่อยอดชีวิตให้มั่นคงยิ่งขึ้น ขอให้ความกังวลเรื่องเงินจางหายไป และถูกแทนที่ด้วยความสบายใจและความมั่นคง ขอให้ชาวราศีมีนมีโชคด้านการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ หากคิดจะซื้อหวย ขอให้จับเลขได้ถูกต้อง หากคิดจะเสี่ยงเพียงเล็กน้อย ขอให้ได้ผลเกินคาด ขอให้มีวาสนาได้ถูกหวย ได้ลาภลอย ได้เงินก้อน ได้รางวัลใหญ่ โดยเฉพาะโชคที่มาแบบไม่คาดคิด ไม่ทันตั้งตัว แต่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ขอให้ดวงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเปิดรับท่าน หากบุญ วาสนา และจังหวะชีวิตถึงพร้อม ขอให้ความฝันเรื่องโชคลาภเป็นจริงในสักวันหนึ่ง ขอให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีมีนตื่นขึ้นมาหนุนดวงอย่างเต็มกำลัง ช่วยเปิดทาง ช่วยกันภัย ช่วยสะกิดโอกาส และช่วยปกป้องคุ้มครองไม่ให้ท่านพลาดสิ่งดีๆที่ควรได้รับ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่ยังผูกพัน จงได้รับส่วนบุญนี้ และคลายความอาฆาต เพื่อให้ชีวิตของท่านเดินหน้าได้อย่างราบรื่น ปลอดโปร่งและสบายใจยิ่งขึ้น ขอให้ดวงการงานของชาวราศีมีนก้าวหน้า ได้รับการยอมรับ ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่และผู้ร่วมงาน หากทำค้าขาย ขอให้ค้าขายดี ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย พูดจาดีต่อกัน มีแต่คนอุดหนุน มีแต่คนบอกต่อ มีแต่คนเมตตา หากทำงานประจำ ขอให้มีความมั่นคง ได้เลื่อนขั้น ได้ปรับเงินเดือน หรือได้โอกาสใหม่ที่ดีกว่าเดิม ขอให้ดวงชีวิตของชาวราศีมีนเต็มไปด้วยความโชคดี ความราบรื่น และความอุดมสมบูรณ์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้พ้นจากอุบัติเหตุ โรคภัย และเคราะห์กรรมทั้งปวง ขอให้สุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพใจสงบ ไม่ทุกข์ ไม่กังวล และไม่แบกรับพลังลบจากใครโดยไม่จำเป็น หากท่านใดกำลังฟังคำอวยพรนี้อยู่ ขอให้ถือเป็นสัญญาณแห่งความโชคดี ขอให้ดวงของท่านเปิดรับพลังบวกจากจักรวาล ขอให้สิ่งดีๆ เริ่มต้นขึ้นนับจากวันนี้ และค่อยๆ ดีขึ้น ดีขึ้น และดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากท่านเห็นว่าคำอวยพรนี้มีประโยชน์ มีพลัง และมีความหมาย ขอความเมตตาจากท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย ช่วยกดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปทำนายดีๆ จากช่องของเรา การแชร์หนึ่งครั้งอาจเป็นการเปิดบุญให้ตัวท่านเองโดยไม่รู้ตัว และการกดติดตามอาจเป็นจุดเริ่มต้นของดวงดีที่ต่อเนื่องยาวนาน และหากท่านมีกำลัง ขอความเมตตากด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ต่อไป บุญกุศลจากการสนับสนุนนี้ ขอให้ย้อนกลับไปหาท่านเป็นร้อยเท่าทวี ขอให้เงินทองที่ท่านให้ ออกดอกออกผลกลับมาเป็นความมั่งคั่ง ความสุข และความสำเร็จในชีวิต ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่าน พบแต่ความร่ำรวย พบแต่โอกาสดี พบแต่ผู้คนที่จริงใจ พบแต่เรื่องราวที่ทำให้ยิ้ม และพบแต่ทางสว่างในทุกย่างก้าวของชีวิต ขอให้คำอวยพรนี้ส่งถึงท่านอย่างสมบูรณ์ และขอให้ดวงชะตาของท่านเปิดรับสิ่งดีๆ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป สาธุ ขอให้เป็นจริงทุกประการ